มีเกษตรกรโทรมาแหมหนึ่งเรื่องนะครับ ก็ฟังเรื่องราวก๋านใจ๊ฟาสมนชัยในก๋านเปิดต๋าดอกนะครับ เปิ้นก็ปรึกษามาว่า ต๋อนนี้เปิ้นใจ๊สารยี่ห้ออื่นอยู่ ซึ่งก่ำลังมาได้ยินนะครับ ก่ำลังมาได้ยินว่าเอาฟาสมนชัยมาเปิดต๋าดอกหลังจากพ่นสารไปแล้ว ครบสองเตื้อไปแล้วนะครับ แล้วจะเอาฟาสมาเปิดต๋าดอกได้หรือไม่นะครับ บางคนบอกว่า ไอ้ กั๋วบ่ได้ กั๋วบ่ดี ว่าบ่ได้ใจ๊สารดอกสุดยอด บ่ได้พ่นจีจี้มาตั้งแต่แรก ก็คือเพิ่งมาได้ยินนะ บางคนก็เพิ่งหันในยูทูบ เพิ่งหันในติ๊กต็อก ในเฟซบุ๊ก ในไลน์ หรือบางคนอาจจะเข้ากลุ่มไลน์มา สิ่งเหล่านี้ก็เฮาก็จะไปโต้ษเกษตรกรบ่ได้เนาะ บางคนก็ไปอยู่ในฮั้วในเวียง ปิ๊กมาเยียะลำไยเป๋นปี๋แรก บางคนก็ไปทำอาชีพอื่นมากำลังมาทำ หรือบางคนอาจจะบ่อยู่ในสื่อของก๋านฟังวิทยุเลย หรืออาจจะไปหลงฟังคลื่นอื่นมาเมิน บ่ได้ฟังช่วงตี้เฮาจัดอี้แน่ ก็บ่ได้ว่ากั๋นครับ บ่ได้โต้ษเกษตรกรครับ เพียงว่าเราเจอกั๋นช้าไปนิดนึง บ่ได้นับหนึ่งสองด้วยกั๋น จะมานับสาม จะมานับสี่ ก็เลยบอกว่าอี้เนาะ มันมีสองกรณีเนาะ กรณีตี้สารอื่นแล้วจะเอาฟาสเปิดต๋าดอกนะครับ หนึ่ง มันเป๋นวิธีก๋านแบบนี้นะครับ ว่าถ้าสารมันมีเปอร์เซ็นต์เต็มนะครับ บริษัทตี้เปิ้นแป๋งสารขึ้นมาขาย หรือว่าเจ้าของตี้เปิ้นแป๋งมาขาย เปิ้นใส่หื้อเกษตรกรเต็ม แล้วก็ใส่สารกั๋นไหม้อย่างดีเนาะ นะ ของเฮานี่จะอย่างดีนะครับ เฮาจะอู้ได้เต็มปากว่าของเฮาใจ๊อย่างดีหมดเลยนะครับ เฮาใส่เปอร์เซ็นต์เต็มหื้อกับป้อแม่ปี้น้องเกษตรกร ถ้าเป๋นสารดอกสุดยอดนะครับ ทั้งสารดอกสุดยอด ทั้งสารกั๋นไหม้ กั๋นโป่ง เฮาใส่เข้าไปเต็ม ในสารดอกสุดยอดของเฮาจะเป๋นกระสอบสีเหลือง จะมีเอกสารชัดเจน แล้วก็จะใส่ครบนะครับ เป๋นกระสอบสีเหลืองนะครับ เขียนว่าสารดอกสุดยอด ทุกอย่างเต็มหมดเลยนะครับ มีสามอย่างนะครับ ราคา 290 บาท ถ้าเป๋นช่วงปกติคือราคานี้ นี่เนาะ 7-8 ปี๋แล้วครับ นะครับ ตั้งแต่ปี๋ 60 เป๋นต้นมา แต่ถ้าท่านได้พ่นไปแล้วมันปิ๊กคืนบ่ได้ละเนาะ นะครับ มันจะมาเริ่มพ่นสารดอกสุดยอดแหม มันก็ซ้ำซ้อนนะครับ เพราะว่าถ้าสารมันเปอร์เซ็นต์เต็ม ฟาสมนชัยจะมีหน้าที่ในก๋านไปดึงฤทธิ์ของสาร ในกรณีของฟาสมนชัยจะมีหน้าที่ในก๋านดึงฤทธิ์นั้นๆ นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างหลายเตื้อตี้เกยอธิบายหื้อฟังว่า ถ้าสารเปอร์เซ็นต์เต็ม เปิ้นใส่มาหื้อเต็ม แล้วเฮาพ่นดีพ่นทั่ว ใบลำไยเฮาค่อนข้างสมบูรณ์เพียงพอนะครับ ฟาสก็จะมีหน้าที่ดึงฤทธิ์ของสารนั้นทำหื้อกลายเป๋นดอกครับ มันจะเป๋นดอกได้ครับ พ่นได้ครับ เพราะฉะนั้นคำตอบสุดท้ายก็คือ ใจ๊ได้บ่มีปัญหาเลยครับ นะครับ ฟาสจะมีหน้าที่ในก๋านดึงฤทธิ์ของสารนั้นทำหื้อกลายเป๋นดอก ตั๋วตี้ทำหน้าที่ตี้ทำหื้อออกดอกโดยตรงคือสาร ฟาสจะเป๋นหน้าที่ของผู้ช่วยตอนสุดท้าย มีหน้าที่ในก๋านดึงขึ้นมาครับ เพิ่มกระบวนการสังเคราะห์แสงครับ โดยเฉพาะหน้าหนาว เกยเล่าหื้อฟังหลายเตื้อแล้วว่า มันมีเมื่อวานน้อยหรือเมื่อคืนนะครับ กลางคืนมันมีเยอะกว่า ก็แสดงว่าแสงมันหายไปครับ เพราะว่ากว่าแสงแดดจะมาก็คือ 7 โมง แล้วมัน 5 โมงป๋ายมันเรียบร้อยครับ ตะวันลับฟ้าไปแล้ว ตะวันลับเขา บางพื้นที่ลำไยอยู่บนดอย ลับดอยนี่ 4 โมงบ่มีแดดแล้วเนี่ย มันบ่เพียงปอครับ ตี้มันจะเกิดก๋านสังเคราะห์แสง และมันจะดึงสารทำหื้อออกดอกได้ เพราะฉะนั้นก๋านพ่นฟาสคือก๋านจ้วยครับ นะครับ หรืออู้กั๋นภาษาทางวิชาการเขาเรียกว่าการชดเชยแสงที่มันหายไปนะครับ ก็ทำหื้อมันเพิ่มกระบวนการสังเคราะห์แสงหื้อมัน ทำหื้อมันออกดอกได้ดี กลับกั๋น ถ้าเป๋นนอกฤดูหน้าฝนตี้ปี้น้องเกษตรกรทำนอกฤดูกั๋น เดือนมิถุนากรกฎาสิงหา อันนี้ซ้ำสู้ฝนครับ ต้องรีบครับ เพราะว่าบางทีในรอบ 20 วันเนี่ย เฮาอาจจะหันแดดแค่ 10 วันเอง แหม 20 วันบดและฝนตก เพราะฉะนั้นก๋านพ่นฟาสจ๋ำเป๋นมาก เพราะจะดึงฤทธิ์ของสารนั้นทำหื้อออกดอก เพราะฉะนั้นถ้าปี้น้องเกษตรกรใจ๊สารอื่นมา ถ้าเปอร์เซ็นต์สารมันเต๋ม ฟาสจะมีหน้าตี้ไปดึงทำให้มันเป๋นดอกได้เต็มร้อยได้เหมือนกั๋น แต่ถ้าสารมันเปอร์เซ็นต์บ่เต๋ม เปิ้นใส่มาเปิ้นหุนนะครับ บางเจ้าบางบริษัทเปิ้นกั๊กครับ เปิ้นใส่มาแค่ 8 ขีด <laughs> บ่เถิงกิโลเนี่ยนะ มาขายนะ เกษตรกรบ่ได้เอามาจั้งแล้วครับ ซื้อแล้วก็ถอกใส่ถังเลยนะครับ หรือบางทีไปเจอสารผสมนะครับ สารตี้มันเปอร์เซ็นต์บ่เต๋ม ฟาสก็จะมีหน้าที่ดึงไปต๋ามสภาพตี้มันมีครับ เพราะฉะนั้นถ้าสารมันมีเปอร์เซ็นต์บ่เต๋ม มันก็ออกดอกบ่เต๋มครับ นี่คือคุณสมบัติของฟาสมนชัย เพราะฉะนั้นถามว่าเอาสามารถไปใจ๊ได้กับสารอื่นทั่วไปตี้เปิ้นพ่นไปแล้วได้ก่อ ได้ บ่มีปัญหาใดๆ ครับ แต่ถ้าสารเปอร์เซ็นต์เต๋มมันก็ออกเต๋มร้อย แต่ถ้าสารเปอร์เซ็นต์บ่เต๋มมันก็ออกต๋ามสภาพตี้มันจะดอก หรือว่าลำไยมันบ่สมบูรณ์ มันก็ออกไปต๋ามตี้มันบ่สมบูรณ์นะครับ อันนี้คือหน้าที่ของฟาสมนชัย แต่ถ้าปี้น้องเกษตรกรใจ๊จีจี้ ใจ๊สารดอกสุดยอด แล้วแน่นอนครับ มันจะต้องต่อด้วยฟาสมนชัยในก๋านเปิดต๋าดอกเต็มเม่งอยู่แล้ว เพราะว่าก๋านพ่นฟาสมนชัย 5 ฝา 500 ซีซี ต่อน้ำ 200 ลิตรเนี่ยนะครับ มันจะมีหน้าที่ไปดึงฤทธิ์ของสารหื้อทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ไปเพิ่มกระบวนการสังเคราะห์แสง หรือว่าชดเชยแสงนั่นเอง เพราะฉะนั้นใผถ้าได้สารเปอร์เซ็นต์เต็ม เต็มเบ้ง เต็มเม็ด เต็มหน่วยนะครับ ทุกปีชัวร์แน่นอน อันนี้แน่นอนครับ พ่นจีจี้และสารดอกสุดยอด ถูกตรงไหน ดอกตรงนั้น ย้ำแหมกำครับ 088-2614705 โทรหาผมมนชัยได้โดยตรงครับ